แปด พลังดึงดูด เมื่อคุณเริ่มมองตัวเองด้วยสายตาแห่งความรัก วันนี้นะคะ ถ้าไม่มีใครมองคุณเลย คุณยังจะกล้าที่จะมองตัวเองด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ไหมคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คุณต้องหยุดเฝ้ามองตัวเองด้วยความเกลียด แล้วจะพบว่า คุณนั้นมีเสน่ห์มากมาย เสน่ห์ของคุณไม่เคยหายไปไหน สองนะคะ ผู้หญิงที่ไม่รักตัวเองนะคะ จะมองว่าเสน่ห์ของตัวเองนะคะ เป็นความผิดพลาด เธอไม่ได้มองว่านั่นคือสิ่งที่ทำให้เธอมีความเป็นยูนิคนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มองตัวเองด้วยความรักนะคะ คุณจะโอบกอดนะคะ ทุกส่วนในร่างกาย แม้กระทั่งว่าร่างกายคุณมีรอยแตกราย คุณก็จะมองว่านั่น